ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมคะ ที่มีไฟเปิดตรงนี้คือตลาดขายอาหารแทมรินค่ะ แล้วก็ด้านหลังของเรานะคะ ด้านหลังเนี่ยคือทางเข้าตลาดซิคาด้าค่ะ หรือว่าตลาดจักรจันทร์แล้วค่ะ ใกล้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมตลาดพร้อมๆกันเลยค่ะ ตรงนี้มีจุดคัดกรองค่ะ ใครมีไลน์ก็ใช้ไลน์สแกนค่ะ ถ้าใครมีไทยชนะก็ใช้ไทยชนะค่ะ แต่ถ้าไม่มีไปลงชื่อค่ะ
ลงชื่อเบอร์โทรด้วยนะครับ
ตลาดซิคาด้าหรือว่าตลาดจักรจันทร์เนี่ยจะเป็นตลาดขายสินค้านะคะ มีศูนย์อาหารด้วยค่ะ แต่อยู่ด้านในนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของงานประดิษฐ์นะคะ งาน handmade หรือว่าของมือสองค่ะ มีการประดับประดาตกแต่งไฟได้สวยงามน่าเดินมากๆค่ะ งานสกรีนเสื้อเก๋ๆนะคะ กำไลข้อมือค่ะ ร้านขายเทียนหอมด้วยค่ะ มีเกลืออาบน้ำค่ะ ตลาดซิคาด้านะคะ หรือว่าตลาดจักรจันทร์จะเปิดบริการทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ เริ่มจาก 5 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่มเหมือนกันนะคะ เหมือนกับที่ตลาดแทมมารินเลย อันนี้เป็นงาน handmade แน่ๆเลยค่ะ เป็นตุ๊กตาผ้านะคะ น่ารักมากๆเลยอะ ดอกไม้ดูดน้ำหอมค่ะ มีกลิ่นต่างๆนะคะ ชุดว่ายน้ำเก๋ๆค่ะ พัดอันเท่าไหร่คะ
สวัสดีค่ะ อันละ99ค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ ดูอันนี้เป็นรูปปลา อันละ 99 บาท
ก็ไซส์เล็กจะ79
ไซส์เล็กจะ 79 ค่ะ ไซส์เล็กก็พกพาสะดวกนะคะ ใส่กระเป๋าเราได้เลย ราคาไม่แพงค่ะ งาน paint handmade ทำเอง ราคาไม่แพงนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ด้านหลังของร้านค้าจะมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งนะคะ รู้สึกว่าโซนขายอาหารจะอยู่ฝั่งนู้น โซนนี้จะเป็นโซนขายอาหารแน่ๆเลยค่ะ เห็นกระทะทองเหลืองและ ด้านขวามือเป็นลานแสดงดนตรีนะคะ เพื่อให้ผู้คนที่มาจับจ่ายใช้สอยได้รับความเพลิดเพลินค่ะ มีวาดรูปด้วยนะคะ มีบอนสีมาขายด้วยนะคะ มีโรเซยี่ห้อฮูคาเดนมาขายด้วยนะคะ คนที่มาเดินนะคะก็มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะ วาดรูป100
เอาไม่ต้องไปนั่งว่ารับชื่อมันใหม่ไปแป๊บเดียว
ร้านขายของที่ระลึกค่ะ เป็นตลาดที่น่ามาเดินมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีมากร่มรื่นคนไม่เยอะค่ะ แล้วก็สินค้าที่วางขาย ว้าวเลยค่ะ อย่างเช่นภาพวาดนี้เป็นต้นนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนศิลปะแน่นอนค่ะ ว้าวนี่สวยมากเลยอ่ะ มีการประดับประดาไฟสวยงามมากๆเลยค่ะน่าเดินมากอากาศก็ไม่ร้อนนะคะอากาศเย็นช่วงนี้ก็จะประมาณสัก 6:30 นิดๆค่ะ โซนนี้เป็นโซนขายอาหารแน่นอนค่ะ หม่าล่านะคะที่นี่6ไม้ร้อยค่ะ ไก่ทอดค่ะ ดูกรอบน่ากินมากเลยนะคะ มีหมึกบดด้วยนะคะคิดถึงฟีลงานวัดเลยค่ะ3ตัวร้อย2ตัวร้อยนะคะแล้วแต่ขนาดค่ะ ไส้กรอกอีสานกลิ่นหอมมากเลยค่ะกำลังหมุนกำลังย่าง มียำแหนมข้าวทอดด้วยค่ะ ยำแหนม85 บาทค่ะชุดหนึ่งอุ้ยน่ากินมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
รับไหมคะ
หมูปิ้งขายยังไงคะ
ชุดละ65 บาทค่ะ
ชุดหนึ่งมีกี่ไม้คะ
7 ไม้ค่ะ
อ๋อชุดหนึ่ง7ไม้
ค่ะ
ชุดหนึ่ง7ไม้65 บาทข้าวเหนียวต่างหากนะคะ ทอดมันขายยังไงคะ
ทอดมันชุดละ65 บาทค่ะ
ชุดละ65 บาทชุดหนึ่งมีกี่ชิ้นคะ
มี8 ชิ้นค่ะ
8 ชิ้น ชุดหนึ่งมี8ชิ้นค่ะ
ถึงนะคะ
เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ส้มตำก็น่ากินค่ะ แสดงว่าร้านทุกร้านในนี้ไม่รับเงินสดใช่ไหมคะรับเฉพาะคูปองอ๋อท่านผู้ชมค่ะ ทุกร้านในนี้นะคะรับเฉพาะคูปองค่ะไม่รับเงินสดค่ะ ขอบคุณค่ะ พูดถึงราคานะคะ ที่ตลาดจักจั่นหรือว่าตลาดซิคาดาราคาอาจจะสูงกว่าที่ตลาดแทมมาริน นอกจากจะมีอาหารไทยแล้วก็ยังมีอาหารต่างชาติด้วยค่ะอย่างเช่นร้านนี้ขายเฟรนช์ฟรายนะคะไก่ทอดต่างๆค่ะ เสียงผัดเคาะกระทะเรียกเรามาค่ะพี่ก็ทำข้าวผัดค่ะ หอยนางรม ชุดหนึ่งเท่าไหร่คะ
ชุดละ150ค่ะ
150
สวัสดีค่ะป้าเผาได้นะคะ
ปลาเผาก็หมุนหอมๆเลยค่ะ ร้านนี้ขายพิซซ่าค่ะใครไม่อยากจะกินอาหารไทยก็มีพิซซ่าไว้คอยบริการนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อคูปองดีกว่า เดินผ่านร้านคุณพี่เขาสองรอบ มีอาการอยากจะกินมากๆค่ะยำแหนมคลุกชุดหนึ่ง85 บาท
เอาชุดหนึ่งนะคะ
เอาชุดหนึ่งค่ะ
ใส่กล่องหรือว่าใส่
ใส่กล่องค่ะ
กล่อง
เผ็ดน้อยหรือว่าปานกลางคะ
เรากำลังรอยำแหนมคลุกของเรานะคะ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยว HuaHin ในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ จะต้องมาเดินเที่ยวชมดูของดูอาหาร ที่ตลาดซิคาด้าหรือว่าตลาดจักจั่นค่ะ หาได้ง่ายมากนะคะ อยู่ข้างๆตลาดแทมมารินหรือว่าตลาดมะขามนั่นเองนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะ มาซื้อพัดค่ะ แวะมาซื้อพัดค่ะ ลายสวยไหมเอ่ย อันเล็กนี่เท่าไหร่คะ อันหนึ่งเนาะ พัดค่ะ อากาศร้อนๆที่เมืองไทยต้องซื้อพัดติดตัว ขอบคุณค่ะ